HellsReaper Turn สี่เจ็ดศูนย์ คลิกโดยหลักๆก็คือมันสามารถปรับโหมดได้สองอย่างก็คือโหมดโจมตีต่อเนื่องและโหมดตั้งรับนะครับ beyblade X สวัสดีครับผม zombiesensei ครับทุกคนชอบจุ่มกล่องสุ่มเบเบกันใช่ไหมครับผมก็เชื่อว่าทุกคนชอบความตื่นเต้นในการสุ่มกล่องได้ตัวที่เราอยากได้ได้ได้ชิ้นส่วน rare ๆในกล่องที่เราสุ่มมามันเป็นอะไรที่เรามีความสุขรู้สึกว่าตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้แกะกล่องสุ่มใช่ไหมก่อนหน้านี้ผมก็ทำคลิปกล่องสุ่มไปหลายประมาณ สองสาม คลิปแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นกล่องสุ่มบิต E สุ่มฟ็อกบัตกับ cx ศูนย์ แปด ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกว่าการสุ่มกล่องสุ่มเนี่ยมันเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยแต่มันมีกล่องหนึ่งครับที่ผมรู้สึกว่าอยากจะเอาชนะมันมากๆเลยเพราะว่าผมผมอยากจะเอามารีวิวแบบเต็มๆแล้วก็อยากจะเอามารวมเหมือนเป็นคลิปที่ผมทำก่อนหน้านี้คลิปหนึ่งเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมค่อยเฉลยว่ามันคือคลิปอะไรแต่ทุกคนน่าจะดูมันไปแล้วแหละแต่มันเป็นภาคต่อของคลิปนั้นครับและกล่องนั้นก็คือ cx ศูนย์ ห้า HellsReaper ใช่ครับและตัวที่ผมอยากได้ที่สุดก็คือ HellsReaper ของ Kazami Bird มันเป็นตัวล่าสุดที่ Kazami Bird ใช้ในอนิเมะเลยนะก็คือเป็นอ่าเป็น line up cx และการจะได้ตัว rare หน้ากล่องเนี่ยมันได้ยากมากๆจนผมแบบไม่ค่อยเห็นใครเอามาเล่นหรือใครเอามาปล่อยเท่าไหร่จนกระทั่งในตอนที่ผมไปหาฉลามเมื่อประมาณเดือนที่แล้วผมก็ไปเจอกล่อง cx ศูนย์ ห้า วางอยู่ใน shelf ขายในเซ็นทรัลเลยเพื่อนฝากซื้อเพื่อนฝากซื้อแล้วก็ฝากแกะปรากฏว่าไอ้กล่องนั้นที่เพื่อนฝากผมซื้อแกะออกมา มันคือ HellsReaper ครับ ทำไมมันไม่เป็นผมสิ่งที่มันเกิดขึ้นดีๆแบบนี้มันไม่เกิดขึ้นกับผมมันไปเกิดขึ้นกับดวงของเพื่อนคืออย่างนี้มันคือดวงเพื่อนหรือเพื่อนดูดดวงดูดดวงผมหรืออะไรยังไงใครเคยมีเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมครับแบบว่าเพื่อนฝากแต่ตัว rare มันไปออกกับเพื่อนอย่างเงี้ยไหนๆก็สุ่มของเพื่อนได้แล้วเพื่อนก็ให้ยืมมาถ่ายรีวิวครับเพราะว่าตัวนี้ผมสนใจมันมากๆครับผมไม่ค่อยเห็นคนเอามาเล่นหรือคนเอามารีวิวเท่าไหร่เพราะว่ามันหายากคือถ้าหาซื้อตามกลุ่มมันก็ตกประมาณแบบพันเกือบ สองพัน อะไรแบบนี้เลยนะซึ่งราคามันก็ค่อนข้างแรงมากโอเคครับตัว HellsReaper เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย Blade HellsReaper ตัวล็อกชิปเป็น Hell นะครับ Hell สีดำคือเอาไปใส่กับอะไรก็เท่ตัว Main Blade จะเป็นตัว Main Blade Reaper นะครับ Assist Blade Turn นะครับซึ่งมีลูกเล่นความสามารถก็คือเราสามารถพลิกแบบสลับมันได้ให้แบบว่าเราสามารถเลือกมุมได้สองมุมนะครับว่าจะเอาไอตัวตรงนี้มันเหลี่ยมๆออกมาเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะจะใช้โหมดไหนของเขานะครับ Ratchet ที่ให้มานะครับเป็น สี่เจ็ดศูนย์ และ bit kick สีแดงสดสวยสดใสและเมื่อประกอบกันก็จะเป็น HellsReaper Turn สี่เจ็ดศูนย์ Kick คือมันเป็นอะไรที่สวยมากเบเบตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของน้ำหนักกันแล้วก็ไปทดสอบการวิ่งแล้วก็ลองทดสอบชนดูจะชนไม่มากนะครับเพราะว่าได้สปอนเซอร์มาจากเพื่อนยืมเพื่อนมาถ่ายแล้วเดี๋ยวไปถ่ายจริงจังกับอีกคลิปหนึ่งแล้วกันโอเคครับเรามาเริ่มจากน้ำหนักของตัวบิดก่อนเลยตัวบิดเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งหก นะครับ ก็เป็นน้ำหนักมาตรฐานของตัวบิดนะก็น้ำหนักประมาณนี้ สอง นิดๆ ตัว Ratchet ก็จะเป็น สี่เจ็ดศูนย์ อ่ะลองดู น้ำหนักก็น่าจะมีประมาณหนึ่งเพราะว่าด้วยความสูง เจ็ดสิบ น้ำหนักค่อนข้างโอเคอยู่ หกจุดสามหก ครับ แล้วก็มาส่วนของตัว blade กัน เรามาเริ่มจากตัว Rock Chip หนึ่งจุดหกหก กรัมนะครับ ก็เป็นน้ำหนักทั่วไปของ Rock Chip มันก็จะเบาๆแบบนี้นะ ถ้าไม่ใช่ Valkyrie มันก็จะเบาไปเลย ตัวของ main blade อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดหกห้า กรัม และ Acid Blade Turn ห้าจุดแปดสอง กรัม ตัวน้ำหนักเบลดแบบประกอบทุกอย่างแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกจุดหนึ่งหก กรัมนะครับ ก็เป็นน้ำหนักมาตรฐาน cx ช่วงแรกๆก็จะประมาณนี้ และเมื่อประกอบตัวเบทั้งลูกที่เป็น Stock Combo แล้ว สี่สิบสี่จุดเจ็ดสอง เป็นน้ำหนักทั่วไปโดยเฉลี่ยของเบทุกตัวนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค แล้วเราก็จะมาทดสอบการวิ่งของเจ้า HellsReaper ด้วยความที่มันเป็น bit kick ก็มันก็จะแบบโดดๆนิดนึงเท่าที่ผมเคยเล่นนะ แต่ผมไม่เคยลองกับ HellsReaper ดู Go Shoot อ๋อก็จะแบบเนี่ยบิด บิด kick อ้าวบิด kick มันก็จะไม่แน่ไม่นอนแบบนี้ ใครที่เล่นก็จะเข้าใจ แต่ถ้ามันจะโหดก็คือโหดเลยนะครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ Go Shoot แล้วก็จะขึ้น Extreme Line ไม่กี่รอบ แล้วเดี๋ยวมันก็จะไปวนอยู่ตรงกลางนะฮะ อ่ามันก็จะวนอยู่แบบ เฮ้ยทำไมรอบนี้มันขึ้น Extreme Line หลายรอบจัง มันเหมือนเป็นตรงกลางระหว่างบิด taper กับบิด R อะไรแบบเนี้ยเท่าที่ผมแบบรู้สึกนะ ผมเอาไปเล่นจริงก็ใช้ได้ครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าไอ้ที่ผมสงสัยเนี่ยก็คือความแตกต่างของการปรับโหมด turn เนี่ยว่ามันจะต่างกันกับการโจมตีอะไรยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใส่ combo Wizard Rod มาเป็นหนูทดลองก่อนแล้วกัน โหมดที่ หนึ่ง จะเป็นโหมดโจมตีต่อเนื่อง Acid Blade จะอยู่ในตำแหน่งที่หงายขึ้น มีลักษณะเหมือนเบดที่มีการงัด โดยหน้าที่ของ Acid Blade นี้ก็จะทำให้มีมุมโจมตีที่มากขึ้น สามารถโจมตีศัตรูได้อย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง การโจมตีอาจดูไม่ได้รุนแรง แต่ก็รัวๆแบบไม่ให้พักเช่นกัน วิธีเปลี่ยนโหมดของ Acid Blade Turn กับ HellsReaper ให้เราแยก Main Blade กับ Acid Blade ออกมา และตัว Acid Blade จะมีความสามารถแยกส่วนตรงกลางออกมาได้ จากนั้นเราก็พลิกส่วนนอกกลับหัวลงแล้วกลับมาล็อกเหมือนเดิมครับ แล้วนำไปประกอบกับ beyblade ส่วนที่เหลือทั้งหมด ก็จะกลายเป็นโหมดการตั้งรับ ครั้งนี้การจัดวางของ Acid Blade จะอยู่ในลักษณะที่คว่ำลงรองรับการโจมตีของศัตรู จะสังเกตได้ว่าพอสายโจมตีเข้ามาชนจะมีการตั้งรับและการสะท้อนกลับ ไม่ได้โจมตีถี่หรือต่อเนื่องเท่าตอนแรก ถือเป็นการตั้งรับและเคาน์เตอร์ที่ดี โดยหลักๆก็คือมันสามารถปรับโหมดได้ สอง อย่างก็คือโหมดโจมตีต่อเนื่องและโหมดตั้งรับนะครับ ก็สมกับเป็นเบด balance ที่เท่ มาลองเจอกับ Deathmatch มรณะกัน เริ่มต้นเจอกับ beyblade ของเอ็กคุสึก่อนเลยดานเบฟ Go Shoot โอ้ยเอ็กคุสึโหดมาก อันนี้เราใส่โหมดโจมตีต่อเนื่องอยู่นะครับโอเค เฮ้ย ในการ์ตูนเบิร์ดไม่เคยชนะเอคุสึแต่ตอนนี้ชนะได้เฉยเลย ตัวใหม่ของเบิร์ดเจอตัวเก่าเอคุสึดานซอส Go Shoot โห มาถึงก็ Extreme Dash ก่อนเลย เอาแล้วดานซอสน่าจะ spin เอ้ยน่าจะ stamina น้อยกว่านะ โอเคเดี๋ยวมาดูกัน โอเค stamina น้อยกว่าครับเพราะว่าบิดคิกมัน stamina ค่อนข้างดีเราเอาไม้ตายเรามาเลยดีกว่าเจอกับ meta สุดโหดชาร์คสเกลเกิร์ช โอ้ เอา ออกไปเองซะแล้วเจอกับโกเลมล็อก Go Shoot เออโอ้ยเหนียวมากเมื่อกี้ถ้าเป็นตัวอื่นอาจจะออกไปแล้วนะ อ้าวอีกรอบหนึ่งโอ้ยโดนเอาคืนโดนเอาคืน โดนเอาคืนไม่ได้เลย แต่โกเลมล็อกเขาก็เก่งเรื่องการสะท้อนกับการเคาน์เตอร์อยู่แล้ว มาเจอกับเบเบที่โจมตีไม่ไม่ได้รุนแรงอะไรเท่าไหร่แบบ HellsReaper ก็น่าจะเรียบร้อยฮะ spin finish มาเจอตัวบอสเลยดีกว่า แอโรเปกาซัส HellsReaper เจอกับแอโรเปกาซัส three two one go shoot ว้าว ว้าวไปแล้วแอโรเปกาซัส อือหือ เอาแอโร่ล้มแล้ว แอโร่ล้มแล้ว โอเค spin finish และนี่ก็เป็น รีวิวคร่าวๆของเบเบสาย balance ของคาซามิเบิร์ดนะครับ Cx ศูนย์ ห้า HellsReaper นะครับก็ เป็นเบเบที่สวยมากผมไม่กล้าเอาไปชนเยอะเพราะว่ายืมเพื่อนมาด้วยความที่ว่าผมไม่ค่อยเห็นคนเอาไปเล่น combo มากเท่าไหร่แล้วก็อาจจะไม่ได้มีเวลาลองมากก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเบเบตัวเนี้ยเอาไปเล่นโจมตีหรือเอาไปเล่นป้องกันจริงๆแล้วจะเป็นยังไงบ้างแต่ด้วยตัว blade ที่ผมว่ามันโจมตีค่อนข้างกำลังดีแล้วก็ตัวบิดถือว่าใช้ได้เลยนะผมชอบบิดตัวนี้มากคือถ้าใครเล่นกับผมจะรู้ว่าผมใช้บิดคลิกบ่อยมากถือว่าเป็นตัว cx ที่แบบถ้าเราสุ่มได้มาก็คือน่าเก็บสะสมมากกว่าเอาไปเล่นคือมันสวยจริงๆผมรู้สึกว่าผมชอบเบเบ cx ตัวนี้มากก่อนที่เราจะจากไปผมมี spoil คลิปนี้ เพียงเท่านี้เบเบของคาซามิเบิร์ดที่อยู่กับผมก็ครบแล้วครับคลิปที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้คืออะไรทุกคนน่าจะรู้แล้วใช่ไหมรีวิวเบเบคาซามิเบิร์ดทุกตัวกระจอกจริงหรือเปล่าเก๋อ เชื่อ